สวัสดีและทักทายทุกคนค่ะ โรซาก็พามาชมดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกไม้ในสวนข้างบ้านของเรานะคะ ทิวลิปก็กำลังออกดอกค่ะ นี่ก็จะเป็นดารารัตน์ของเรา สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยลมแรงเมื่อวานนี้คอหักเลยค่ะ เห็นไหม มองดินเลย ส่วนอันนั้นก็จะเป็นดารารัตน์คู่นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกคู่สีเหลืองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกคู่สีขาว เกสรสีเหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ แล้วจะให้ทุกคนชมนะคะ นี่ก็จะเป็นเบญจมาศ ปีที่แล้วขึ้นมางามมาก เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเขาก็ไปบานเอาตอนเดือนโนเวมเบร เดือนที่ลอยกระทงอะค่ะ เราก็จะได้ทำกระทงจากดอกเบญจมาศของเราทุกปีเลยนะคะทุกคน ส่วนนี่สวยๆ ก็จะเป็นดอกโบตั๋นนะคะ โบตั๋นสวยๆของเราก็กำลังขึ้นมาเหมือนกันจ้า วันนี้ก็พาชมดอกไม้นานาชนิดนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสีม่วง อันนี้เขาจะห้อยลงมานะคะ แต่เขาหล่นลงมาที่ดิน เราก็เลยปล่อยเขาไว้ที่ดิน เขาก็กระจายออกไปอย่างนี้แหละค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทิวลิปค่ะ ทิวลิปแล้วก็ต่อด้วยมาการิต้านะคะ มาการิต้ากำลังทำซอมดอกอยู่จ้ะ หรือว่าทำช่อดอกเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของเบญจมาศ อันนี้สีเหลือง สีขาว ส่วนอันที่เห็นคราวที่แล้วอ่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งที่เป็นช่อ เป็นเหมือนกระดาษค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบญจมาศเหมือนกัน เรามีอยู่สามสี่กลุ่มนะคะ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นโบตั๋นนะคะ กำลังติดดอกเลยค่ะ ดูค่ะ กำลังติดดอก อันนี้สีอะไรเราจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องรอดูนะคะ เราซื้อมาหลายสี <laughs> เราซื้อมาหลายสีเหลือเกินค่ะ จำไม่ได้ค่ะ กำลังติดดอกงามเหลือเกิน อยู่ฝั่งโน้นใกล้ๆคอกไก่ก็จะมีสองสี มีสีแดงกับสีขาว ไม่ใช่สีขาว สีชมพู สีชมพูกับสีชมพูเข้ม อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ใบไอ้โป๊ยกั๊กอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบตัน เอ้ยไม่ใช่ พูดไปพูดมาก็จำผิดจำถูก เบญจมาศเหมือนกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่อยู่ใกล้ๆมันจะมีสองสามกอนี่ กำลังติดดอกติด เอ้ยไม่ใช่ติดดอกกำลังติดใบ พูดไปก็มั่วละ ส่วนนี่ก็จะเป็น ดารารัตน์จ้า ดารารัตน์ของเรา และที่เป็นพุ่มๆใบยาวๆนี่ก็จะเป็น อีริส ดูค่ะ ดอกอันนี้ของเรากำลังติดดอกเหมือนกัน สีขาวนะคะ ก็คือดอก เขาเรียกอะไรอ่ะ อุ้ย ทุกคนค่ะ ขออภัยนะคะ ดอกมาการิต้า ส่วนดอกอันนี้ชอบมากค่ะทุกคน ทุกคนดูสิคะ ดอกอันนี้สีขาวๆนี่ สวยเนาะ เป็นเหมือนกระเช้าเลย สวยมาก แต่กล้องไม่โฟกัสนะคะทุกคน ต้องเอามือมาบัง ส่วนมือเราก็ ไปขุดดินไป แคะดินมา เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างหน้าอีกนะคะ นี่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  อันนี้ก็สวย สีม่วงๆนี่ก็สวยนะคะทุกคน ส่วนนี่ก็ ดอกหัวใจจักรพรรดิของเราค่ะ ดอกไม้สวยๆในสวนของเราก็มีเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย มีแต่อันสวยๆนะจ๊ะทุกคน ใครชอบดอกไม้ก็มาจ้า เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอีกต้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นหัวใจจักรพรรดิเหมือนกันค่ะ ไป 5 นาทีแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ